พี่เนม พี่เนมไหนไหนดูปลาครับ
ไม่มีครับพี่ว่าชาตินี้ผมจะตีได้ไหมล่ะพี่ดูนั่นดิ
มีปลาไหม
มีนี่ดูดิตีได้ไหมล่ะ
ก็ดูพูดขนาดนี้แล้วเขายังไม่ขึ้นมาก็ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มีพยูนสองตัวเขาเล่นน้ำอยู่ ครับตอนนี้เราได้ปลาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราตามไปดู สวัสดีครับผมไอ้หนมเขียววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาที่บ้านทุ่งเป็นบ้านยายผมเองครับ จะพามาหาปลาใช้วิถีชาวบ้านวิถีชุมชนนะครับมาดูกันว่าผมจะได้ปลาสักกี่ตัวแล้วผมจะพาพวกพี่ๆไปขุดหน่อไม้ Let's go สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นายครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่นายนะครับเราจะมาหาขุดหน่อไม้เพื่อไปทำอะไรนะพี่
สวัสดีครับผม ซุปหน่อไม้ครับ
ครับผมเราก็จะลองทำดูว่าจะอร่อยเหมือนที่ร้านหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจครับมากันแบบรีบๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนอันนี้เราก็อยู่กับพี่หนาดด้วยนะครับเพราะว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ให้พี่หนาดเขามาช่วยขุดครับผมเป็นกุนซือผมจะแค่ยืนคุมอย่างเดียวเดี๋ยวดูนะครับผมคุมอย่างเดียว
วันนี้หน่อไม้
อันไหนพี่นี่ครับ
สวยๆเลยกำลังอ่อนเชาะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหมเอ่ย
ดูสิครับดูสิครับดูสิครับ
ได้เหรอพี่
ครับเลยนะ
ครับผม เดี๋ยวให้พี่นายเขาคุยครับผมไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดครับ ปกติถ้าผมอยู่สหรัฐผมก็จะอยู่ แอล เอ ลอสแอนเจลิสถ้าอยู่กรุงเทพผมจะอยู่แถวสีลมสยามซีคอนพวกนี้ครับ
ละเอียด
อ่า อ๋อร้อยเอ็ดเหรอครับโอ้โหสุดยอด
ได้แล้วครับหนึ่งครับ
ดูสิครับสวยๆเลยโคตรอ่อนนะผมบอกเลยซุปหน่อไม้ อันเนี้ยเวลาเพื่อนๆเวลาไป เข้าป่าหรือที่เวลาไปชายคลองเนี่ยครับระวังเดินเหยียบด้วยนะเพราะว่าผมจะบอกว่ามันอันตรายมาก เพราะว่าปากมันเนี่ยครับมันคมพอๆกับมีดโกนเลย ถ้ามันหงายอยู่เนี่ยครับมันจะอยู่เนี่ยถ้าเพื่อนๆเดินเหยียบเนี่ย มันเข้าฟึบเลยเนี่ยเนี่ยมันเข้าเลยครับ นะครับแต่ผมไม่เข้าไงผมเหนียวผมสักมหาอุดมาผมนัด อ่าน้าแหนมหนมเขียวเนมนะครับนัดมันเอาไว้แม่งขับรถเติมน้ำมันมั่ง เดี๋ยวซื้อน้ำแข็งมั่งเดี๋ยวซื้อโค้กมั่งนี่เสียงรถมันขับเดี๋ยวขับไปขับมาแม่งนึกว่าบ้านยายผมเป็นแรลลี่
ครับ
โอเค
ทำไม่เป็นนะครับ
ยอด ไปครับพอแล้ววัตถุดิบเรา
สองหน่อครับไอ้หน่อไหมคนเราเยอะ จริงๆแค่ผมกับพี่แค่สามคนทีมงานยี่สิบฝาครับ
เฮ้ย
ทีมงานยี่สิบกว่าคนผมมัน กองใหญ่อ่ะผมเพิ่งเพิ่งจะทำ ยูทูบ แต่ผมกองใหญ่ผมพูดเลยว่าคนผมเยอะยี่สิบกว่าลูกหงลูกหาบเพียบ
ไปไป
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะ บ้องเฮ้ยไม่ใช่บ้องแม่ติก ดูดิดูโคนดิดูโคนดิดูดิดูดิ ดูดิครับนั่นแหนมนมเขียวชอบแน่เลยบุ๊บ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 เลยอ่ะไอที่เขาถอนนี่ดู เปื้อนดงเปื้อนดินมั่งเดี๋ยวดูผมไม่มี เฮ้ยแข็งว่ะ เออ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 
หมด
เออเฮ้ยผมครั้งแรกนะผมไม่เคยผมไม่เคย โอ้
โอเคครับ
นี่ครับของผมแล้วดูที่เขาขุดแล้ว
ดูครับ professional กับอ่ารอง professional
ไป let's go เดี๋ยวเราไปทำอะไรกินกัน น้าแหนมหนมเขียวหรือน้องเนมนะครับเขาก็มาแล้ว พี่เนม พี่เนม พี่เนมไหนไหนดูปลาครับ
ไม่มีครับพี่ว่าชาตินี้ผมจะตีได้ไหมล่ะพี่ดูนั่นดิ
มีปลาไหม
มีนี่ดูดิตีได้ไหมล่ะ
ก็คงได้ปลาครับผมสงสัยต้องไป
ได้เนี่ยนางเงือกสองตัวเนี่ย
ต้องไปตลาด
เนี่ย
ซื้อปลานะฮะ
ไปแล้วอยู่ไม่ไหวตรงเนี้ย ชาตินี้ตีก็ไม่ได้
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ ก็ดูพูดขนาดนี้แล้วเขายังไม่ขึ้นมาคุณคิดเอาพี่พี่แบบแบบ แบบก็ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ตีปลาแล้วมันไม่ได้ปลาเพราะว่ามีพยูนสองตัวเขาเล่นน้ำอยู่พอคราวนี้ ผมก็ต้องทอดแห ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวตัดไปตอนผมทอดแหเลยดีกว่า ขอโทษนะครับ อันนี้ก็พายถึงบางปะกง
สวัสดีครับ ผมน้าหนาดซุ้มหนุ่มเขียวเหมือนกันเนาะเมื่อกี้นี้ก็ได้เปิดรายการไปแล้ว ตีปลากับ ใส่เบ็ด ใครจะหมานกว่ากันนะครับ ไปครับไปชมกัน วันนี้เราก็จะเป็น เหยื่อเขียด แอดแอด เรามาดูนะครับ วิธีการใส่เหยื่อของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ความถนัด ของแต่ละคน หมายที่จะลงนะครับ แล้วก็ทำให้มันเตียนๆหน่อย วิถีบ้านๆครับ ครับ สำหรับผมผมก็จะเกี่ยวปะ พอให้เหยื่อดิ้นได้นะครับ เหยื่อเขาก็จะดิ้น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 แบบนี้เลย เพื่อให้มีเสียงไว้เรียกปลา เนาะเวลา ปลาจะกินเราก็ตุงไว้เลยครับ ปักคันให้แน่นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไซบิ๊กจะเอาไปกิน ไปครับต่อ
โอเคพี่นาดแล้วแล้วป่องแบบเนี้ยก็คือเราต้องฟันใหญ่ขนาดนี้หรือว่าผมจะฟันแบบ
โอเคครับ ครับ
เล็ก
เอ่อถ้าสำหรับ พี่นะครับพี่ก็อยากแนะนำให้ฟันปล่องใหญ่ๆครับเพราะว่าเวลาที่ปลา กินเหยื่อ
ๆครับ
ของเรา
ครับ
ในวงรัศมีของเขาเนี่ยเวลาที่เขาดิ้นใช่ไหมครับ
ครับผม
คันเบ็ดเรายาวประมาณเท่าไหร่ห้าสิบเจ็ดสิบเซน
ครับผม
ใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าวงเราเล็กปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ปลาจะหลุดมันมีสูงมากเพราะว่าเขาจะไปพันกอหญ้าพัน รากไม้พันทุกอย่างที่เขาสามารถที่จะพันได้
อ๋อ
อ่า
แล้วนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบปลามันหลุด
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ที่เราจะอ่าโอกาสที่จะไม่ได้ปลามันสูงถ้าเราฟันปล่องเล็กๆใช่ครับ
อ๋อ ครับ ครับครับครับผม
ก็จะประมาณนี้พี่ก็จะพันประมาณนี้
อ๋อ ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยปลาเขาดึงเบ็ดมันก็จะไม่ไปพันอะไรก่อน อย่างน้อยโอกาสที่เราจะได้เนี่ยมันก็สูงกว่า
อ๋อ ครับผมครับครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเนาะที่พี่หน่ายเขาฝากมา
เนาะ อันนี้ก็ เทคนิค เทคนิคเล็กๆครับ
ครับผมเดี๋ยวมาดูตอนพี่หน่ายเขาใส่เบ็ดอีกรอบนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับต้องให้เซียนหนาดปลาเผานะครับผม
ครับผม
โอ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันฝังฉุบใครเริ่มก่อนยุติธรรมที่สุดฮุบฮุบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมบอกของเฮ้ยมาใหม่มาใหม่
จะแตกหรือไม่แตกนะครับแห
เขาจะโชว์เก่าหรือเขาจะโชว์อ่อนผมรอพี่อยู่ผมอยากกินปลาผมอยากกินปลาอยากกินแบบ
ล่าสุดผมทอดได้ปลาอะไรคุณรู้ไหมครับ
ปลาอะไรครับ
ปลา
ฮะ
ไปอาจจะจะ ครับ
เพี้ยแล้ว
โดนแล้วครับ
ชิบปายครับผม
อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
เฮ้ยอะไรอะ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 
อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
เพื่อนๆผมพูดเลยฟองฟอดเลยอะผมว่าโดนของใหญ่ผมว่าโดนของใหญ่เดือดร้อนผมแล้วผมว่าผมโดดน้ำนี่ถ้าแกได้ตัวใหญ่นะ กูไม่ทอดกูโดดกูโดดเลย
วิ่งทะลุเข้ามา มีไหม เชี่ย แหวครับ ไม่อยู่ไม่อยู่ ทะลุแหไปแล้ว
ก็ทอดแหเสร็จก็อย่างที่เรารู้อ่ะก็ ราคาคุยครับเพื่อนๆจริงๆแล้วก็แหมาก็ไม่ได้ล้างให้ผมด้วยก็วางยาแต่ดอกนี้ผมบานกับพระช่วยอ่ะผมพูดได้เลย
ป่าไม่เข้าข้าง ทะลุแหไปแล้ว แล้วมาดูกันครับ ว่าเซียนไอซ์ จะได้ตัวไหม
นี่ครับเดี๋ยวผมจะโชว์ประสบการณ์ขึ้นแหนะครับ ผมว่า อันนี้ก็เข้าสาระนะว่าจริงๆวิถีชาวบ้านเนาะพี่หนานเนาะ
มาดูกันครับ ครับผม
มันมันสบายมันสนุกอะอยู่ในเมืองคุณจะทำงานเช้ามา แปดโมงคุณก็ต้องเด้งแล้ว
ใช่
เลิกงานคุณก็ต้องนั่งรถเมล์เอาจริงๆนะถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องเงินเดือนที่มันมากนัก ผมอยากให้ทุกคนนะครับที่เรียนจบมากลับมาอยู่บ้าน
เอา
มาพัฒนาที่บ้านเราให้มันดีนะครับผม
เอาเป็นว่าตอนนี้คุณจบอะไรดีกว่าครับ
ผมก็จบหน่อยเดียวผมจบแค่ปริญญาตรีอุตสาหกรรมมาแต่ ก็สุดท้ายก็กลับมาอยู่บ้านครับแล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยเสาร์อาทิตย์ผมก็ตกปลานะครับผมว่าต่อให้คุณมีเงินทองเยอะแค่ไหนอ่ะ คุณก็ออกไปไม่ได้หรอกแต่ถ้าคุณมีความสุขมากมายแล้วคุณมีความทรงจำที่เยอะเนี่ยคุณเก็บไปได้จนวันตายเชื่อผมครับ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไหมเนาะได้ไหมเนาะตัวเนาะดิ้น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 
มาแล้วตัวแรกมาแล้ว
โดน
เอาว่ะเอาว่ะ
โดน โดน
เอา
ไอ้ยี่
เฮ้ย เพื่อนเพื่อนว่าต้องมีรอบแก้ตัวไหมเอาจริงๆนะ จริงๆบ่อเนี่ยปลามันเยอะมากครับแต่ที่เขาได้เขาเนี่ยน้ำมันท่วม แล้วน้ำในบ่อเนี่ยมันลึกประมาณสามเมตรสามเมตรฝ่าคือฝ่าลูกแหมันจะลงมันช้าฮึบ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 
เรียบร้อย
เรียบร้อย รอบหน้าผมว่าเดี๋ยวต้องมาแก้ตัวกันมาไหมพี่
มาครับผม
มาแก้ตัวกันนะโอ้แล้วรอบนี้ คืนนี้ ผมไม่ได้ไม่ได้เล่นตลกเนี่ย นี่ จริง
นี่วันนี้
งั้นเดี๋ยวเราแหเราไม่ได้ปลาแล้วยุ่งแล้วผมอาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้เงินซื้อปลาที่ตลาดหรือไม่หรือว่าจะฝาก ความหวังไว้กับเสีย
เสียหายครับ
แหนมหนมเขียวด้วย
พี่ว่าชาตินี้ผมจะตีได้ไหมพี่ดูนั่นดิตีได้ไหมล่ะ
ครับผม
ว่าเบ็ดที่เขาออกไปหาวัตถุดิบนั้นที่ส่งเขาไปตอนนี้เขาจะได้ปลากลับมาหรือเปล่าแล้วเบ็ดที่ธงเอาไว้ชายคลองกี่คันพี่
ห้าคันครับ
จะได้ปลาหรือไม่ ติดตามรับชม ครับตอนนี้เราได้ปลาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราตามไปดู คือเล่นใหญ่ไง
ของจริงครับของจริงไม่ไม่คุยเยอะ
เล่นใหญ่แล้วมันไม่คุ้มไง
ไม่คุยเยอะ ของจริงไม่คุยเยอะครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยสุดยอดเฮ้ยพี่จะหลุด
เนี่ยครับสำหรับ โดนครับผมโดนครับของจริงครับ
มีปลากินแล้วเว้ยอันนี้เขาเรียกว่า surf surf warm เครื่องให้มันดู
เฮ้ยเจ้า
วัตถุดิบที่เราหาได้นะครับก็มีซุปหน่อไม้นะครับ แล้วก็จะมีปลาอยู่ ที่เราได้แต่มันเผาไม่ทันแล้วก็คือตอนนี้ มรสุมมันเข้าฝนมันตกแล้วก็ค่อนข้างลำบากนะครับก็เดี๋ยวเป็น อี พี หน้าผมจะแก้ตัวให้ครับก็จะมีพี่ฝ้ายที่ทำกับข้าวกับพี่แนนที่หนาหาปลาส่วนคนนี้ก็หาอะไรไม่ได้เลยครับหาอะไรไม่เจอเลย
หาโค้กมานั่งกิน
อ๋อครับผมก็มีพี่นายมาช่วยกันนะครับแล้วก็จะมีอ่าน้องเนสที่มาช่วยในการ support อีกเรื่องหนึ่งอีกแรงหนึ่งก็ มาทานข้าวกันนะครับเพื่อนๆครับผม อี พี หน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ